เอาหน่อย
หนึ่งสองสาม ขอบคุณจากของฝากจากพี่นัทคนสุดสวยเด้อขอบพระคุณในไลน์ค่ะ ขอบคุณดวงหนานะคะ ที่แบบว่าถามีในมือนี้ถ้าโมมีหนูในมือนี้ก็ประทับใจนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อดูแลสุขภาพตัวเองเด้อห่างไกลจากโควิดอะไรต่างๆนานาน่ะเดี๋ยวลืมเข้ามาดูไลฟ์สดนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวในวันนี้เลย เจอกันไลฟ์สดเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
อืมไป
ติดตามในเรื่องของ YouTube นะคะเบียร์บี้แฟนคลับนะจ๊ะเด้อมีอะไรต่างๆนานาก็ฝากไว้นะคะ อ้อมอกอ้อมใจนะคะ
มีอะไรบ้างอะมาโชว์สิ
นี่ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะที่ข้อ
อ๋อที่สวยเถอะ
สีขนตาค่ะ ตรงนี้แล้วก็สีหลายอย่างเลยนะคะ
อืมอย่างก็ได้นี่เลยนะ
มีสบู่3อย่าง
สบู่ขาวท่าขาบางเด้อ
และก็มีอัน
ที่ปัดแก้ม
ปัดแก้มลิปสติก
อืม
โลชั่น สีส้ม
อืม
แล้วก็มีลิปติดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี เยอะแยะนะคะ
อืม
มีฝาด้วยนะคะ มีฝาด้วย แล้วก็มีแค่นั้นแหละค่ะ
โอเค ไปค่ะไปไป
ขอบพระคุณค่ะ
ไป